ค่ะเรามาดูตัวอย่างในข้อที่สองนะคะ เรื่องที่สองเรื่องถั่วเต้นระบำค่ะ เนื้อเรื่องมีอยู่ว่าโมจิทดลองนำเมล็ดถั่วเขียวจำนวนห้าเมล็ดใส่ลงไปในน้ำโซดาปริมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ เอ็ม แอล ตัวนี้คือมิลลิลิตร ปรากฏว่าเมล็ดถั่วเขียวลอยขึ้นและลงอย่างรวดเร็วในน้ำโซดาเป็นเวลาหนึ่งนาที โมจิจึงเกิดความสงสัยว่าถ้านำเมล็ดถั่วเขียวใส่ลงไปในน้ำชนิดอื่นๆ เมล็ดถั่วเขียวจะเต้นระบำเช่นเดียวกับที่ใส่ลงไปในน้ำโซดาหรือไม่ โดยน้ำที่โมจิเลือกนำมาทดลองนะคะ ได้แก่น้ำเปล่า น้ำอัดลมใสไม่มีสี น้ำเกลือ และน้ำเชื่อม จากนั้นโมจิจึงทำการทดลองดังต่อไปนี้ค่ะ อันนี้คือการทดลองของโมจินะคะ จับเวลาหนึ่งนาทีเมื่อนำเมล็ดถั่วเขียวจำนวนห้าเมล็ดใส่ลงไปในน้ำแต่ละชนิด แก้วที่หนึ่งก็คือน้ำเปล่านะคะ แก้วที่สองคือน้ำอัดลมใสไม่มีสี แก้วที่สามนะคะ น้ำเกลือ แก้วที่สี่น้ำเชื่อมนะคะ โมจินำเมล็ดถั่วเขียวจำนวนห้าเมล็ดใส่ลงไปในน้ำเปล่า ห้าเมล็ดใส่ลงในน้ำอัดลม ห้าเมล็ดใส่ในน้ำเกลือ และห้าเมล็ดใส่ในน้ำเชื่อม จากนั้นจับเวลาหนึ่งนาทีนะคะ สังเกตการทดลองว่าเมล็ดถั่วเขียวเนี่ยเกิดอะไรขึ้นในน้ำแต่ละชนิดค่ะ ค่ะ และจากการทดลองนะคะ เราจะต้องระบุคำถามหรือปัญหาที่สงสัยให้ได้นะคะ จากการทดลองนี้นะคะคำถามก็คือเราอาจจะตั้งว่าน้ำหรือของเหลวชนิดใดบ้างที่จะทำให้ถั่วเขียวเนี่ยเต้นระบำชนิดใดบ้างนะคะ หรืออาจจะตั้งว่าเมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำในน้ำหรือของเหลวชนิดใดได้ดีที่สุดนะคะ ก็จากเนื้อเรื่องตรงนี้เลย ที่เกิดความสงสัยว่าถ้านำเมล็ดถั่วเขียวไปใส่ในน้ำชนิดอื่นๆนะคะ เมล็ดถั่วเขียวเนี่ยจะจะเต้นระบำเช่นเดียวกับน้ำโซดาหรือไม่นะคะ และจากคำถามนะคะก็นำไปสู่การตั้งสมมติฐานค่ะ ถ้าเราตั้งไว้ว่าน้ำชนิดใดบ้างที่ทำให้ถั่วเขียวเต้นระบำ เราก็จะใส่ตรงนี้ว่าอะไรก็ได้อาจจะเป็นน้ำอัดลม น้ำเกลือ หรือน้ำเชื่อมก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำให้ถั่วเขียวเต้นระบำได้ แต่ถ้าเราตั้งว่าเมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำในน้ำชนิดใดได้ดีที่สุด เราก็ต้องระบุชนิดน้ำตรงนี้นะคะ หรือว่าของเหลวตรงนี้นะคะ ที่ทำให้ถั่วเขียวเต้นระบำได้ดีที่สุด ซึ่งอาจจะใส่ว่าน้ำอัดลมทำให้ถั่วเขียวเต้นระบำได้ดีที่สุด หรือน้ำเกลือทำให้ถั่วเขียวเต้นระบำได้ดีที่สุด ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่อะไรลงไปนะคะ ซึ่งจะถูกหรือผิดเนี่ยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นการคาดเดาคำตอบล่วงหน้าค่ะ ต่อมานิยามเชิงปฏิบัติการในการทดลองนี้นะคะ ก็คือการเต้นระบำคืออะไร จู่ๆถ้าเราไปบอกว่าถั่วเขียวเต้นระบำบางคนมา มาศึกษาการทดลองเราก็อาจจะไม่เข้าใจถูกไหมคะว่าเต้นระบำของเมล็ดถั่วเขียวนั้นคืออะไร เราจะต้องให้นิยามเชิงปฏิบัติการหรือการให้ความหมายขอบเขตของคำว่าเต้นระบำเนี่ยก็คือ จำนวนเมล็ดของถั่วเขียวที่ลอยขึ้นและและลงอย่างรวดเร็วในของเหลว ในช่วงระยะเวลาที่เรากำหนด ในระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ในที่นี้ก็คือหนึ่งนาทีถูกไหมคะ ต่อมานะคะ ตัวแปรที่เกี่ยวข้องในการทดลอง ตัวแปรสามชนิดเหมือนเดิมเลยก็คือตัวแปรต้น สิ่งที่กำหนดให้ต่างกันในการทดลองหรือสิ่งที่เราต้องการศึกษา ในที่นี้เราต้องการศึกษาชนิดของน้ำหรือชนิดของของเหลวนะคะ ที่จะทำให้ ถั่วเขียวเนี่ยสามารถเต้นระบำได้ อันนี้คือตัวแปรต้น ต่อมาตัวแปรตามนะคะ ก็คือสิ่งที่ต้องติดตามตลอดการทดลอง สิ่งที่ต้องติดตามตลอดการทดลองก็คือการเต้นระบำของถั่วเขียว ในของเหลวแต่ละชนิด และตัวแปรควบคุมที่ต้องควบคุมให้คงที่ คือสิ่งที่ต้องกำหนดให้เหมือนกันนะคะ ในที่นี้ก็คือปริมาณของของเหลวชนิดต่างๆ จำนวนถั่วเขียว ขนาดของแก้ว เวลาที่สังเกต จะต้องเป็นเวลาเดียวกันนะคะ และจากการทดลองของเรานะคะ เราสามารถเขียนตารางบันทึกผลได้ดังนี้นะคะ ตารางก็จะประกอบไปด้วยชนิดของของเหลวทั้งสี่ชนิดนี้เลย การเต้นระบำของเมล็ดถั่วเขียวที่เรา อ่าที่เราใส่ไว้นะคะ ก็จะมีเต้นระบำกับไม่เต้นระบำ เราก็บันทึกผลตามสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้เลยค่ะ จากผลการทดลองก็สรุปได้ว่าเมล็ดถั่วเขียวลอยขึ้นและลงในน้ำอัดลม แต่ไม่ลอยขึ้นและลงในน้ำเปล่าน้ำเกลือและน้ำเชื่อมนะคะ ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานหรือไม่เป็นไปตามสมมติฐานขึ้นอยู่กับที่เราตั้งไว้นะคะ และในลำดับถัดมานะคะ ก็จะเป็นแบบทดสอบที่นักเรียนจะฝึกการ เรียนรู้ในกระบวนการวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ